มีเท่าใด มีเท่าใด ทาไปให้หมด
มากหนาพอดีเลย
ธรรมชาติเนาะ ครับ ดูเอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ปืนต้องติดตัวตลอดนะครับ ปืนครับ ปืนอยู่ตำแหน่งไหน ปืนน่ะ ประทับเล็ง ประทับเล็ง
ยิงไว้ ยิงไว้
ประทับเล็ง สายตาหาข้าศึก
ข้าศึกยิงมาจากทางไหนครับ
ระวังหลังดีๆ ระวังหลัง เออ โอ้ โอ้ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า จับแล้ว ดู ไหน ต่อ เอฟเข้ามา ปรับเข้าไป สลับฟันปลาครับ สลับฟันปลา หันคนละข้าง นี่ สิบ่เปิดระหว่าง บอกวางเลยครับบอกวางเลยแม่ บอกวางเลย
อุ้ยมาเสียวสไปเดอร์แมน
โดยวิธีการโผ
ระยะ100 เมตร
ระยะ100 เมตร
ไปทีละคน
ไปทีละคน
ไปหัวหน้าหมู่ไปก่อน
หัวหน้าหมู่ไปก่อน
ไปได้
ไปได้
ส่งสัญญาณส่งสัญญาณ ใช้อาวุธปืนดันลวดหนามครับใช้อาวุธปืน
ให้ต่ำที่สุดอ่ะ ใช้ปืนดันลวดหนามขึ้นนะ
ปลายปืนก่อน ลงปุ๊บปั๊บก็ได้ลงปุ๊บปั๊บเอา
ใช้ปลายปืนดัน
กี่ก็เลยค่ะลูก มันได้อยู่แต่เราต้องอ้อมเหมือนเดิมเลย
ไม่ลึกไม่ลึกครูไม่ลึก
เฮ้ยเฮ้ยแบกมาหมอดิแบกมาหมอดิ ดันขึ้นยังไงเอาใช้ปืนดันลวด
นะด้วยกัน นะข้ามน้ำ นะครับข้ามน้ำไปทั้งชุดนะครับ นะ หมดลุก ไปเดินไปไม่มีมือถือเนาะเอามือถือออกหมดยัง
สับกุญแจรถเอาออกหมดหรือยัง
ขอบไปนะทับเล็งทับเล็งทับเล็งไปทับเล็งไป
ลงน้ำแล้วลาดตระเวนไป
อุ้ยตกใจ
อย่าให้มันถูกโดนน้ำปืนอย่าให้มันโดนน้ำแนบน้ำไป เออ เอางี้ดีกว่า มันลึกขนาดนี้นะ คน
สุด
ไอ้สี่คนสุดท้ายนี่รัดนี่ก็ได้นี่
ครับ ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้
ไม่ ไม่
ข้ามได้ใช่ไหมสิงห์
ปืนของน้ำเนี่ย
ข้ามลงหัวเรือก็ได้นี่ อย่าเพิ่งเดินเด้อ อย่าเพิ่งเดิน
ครับ
รอดบัดนี้
เอาไปได้ป่ะ มาเป็นนี่
ทิ้งไป ไป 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 ไป
เตะปืนหมู่บัดนี้ ต่อไป ตามมาเลย
อีก อีก
ไปให้ได้ ไปให้ได้ ก่อไปด้านข้าง เอฟ เอฟ ก่อไปด้านข้าง เออ คานตอกมา คานตอกมา
เพื่อนอย่าลงไปอีกพี่
ดู ดู ดูแถว ดูแถว
ส่ง ส่ง ทิ้งเพื่อน
มืดแล้ว มืดแล้ว
โอ้ ไปแล้วเพื่อน
มาอีก มาอีก มาอีก
ต่ำที่สุดครับ ต่ำที่สุด
ป้อง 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 ป้อง
สอง สอง แยกออกก่อน
ยังไม่ตาย ตาย
ก็จะทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วก็เอาสักบ่าย 2 ผู้กองบ่เข้าครับ ผู้กองเข้าต่อนี่ ต่อเราซ้อม ครับ เดี๋ยวผมกับครูก๊อฟนะครับ จะไปเขียนอันนั้นเป็นตารางไว้ ว่าเขาฝึกเอียง เอียง เอียง เอียงไป ว่าคู่ใดเป็นคู่ประจำฐานครับ เขาจะทดสอบเขาในมือ